โอเคสามสอง เฮ้ยไอ้นั่นมันอะไรกันเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรวะเนี่ย
นี่น่ะไม่ใช่มีดธรรมดานี่คือมีดวิญญาณของฉัน จงดู จงอัญเชิญมาหาข้า
โอ้โหโอ้ยโอ้ยไฟโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ๊ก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 โอ้ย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 ไอ้ไอ้นั่น
ลิกกี้
เจ้านั่นมันสามารถใช้คาถาเชิญได้ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยไฟไหม้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิก กี้ลิกกี้
อ่ะนายต้องสู้จากเจ้านั่นแล้วแหละเฮ้ยโอเคก็ได้
ลิกกี้
กลับมา
ลิกกี้ลิกกี้ลิกกี้
เฮ้ยเออ เอ้ยตาย
ลิกกี้ลิกกี้
โอ้มีของเลย
ลิกกี้
โอ้โห
ลิกกี้ลิกกี้ลิกกี้
แล้วโอ้โห
ลิกกี้กี้กี้
เจ้านั่นมัน
กี้
มันจะมีวิญญาณระดับระดับสูงอยู่ มันเป็นวิญญาณ
จงฆ่ามันซะ
ลิกกี้ลิกกี้
เอ้ย
กี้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 
อะไรวะเนี่ย
ลิกกี้
เออ เอ้ยไม่ต้องมันอื่นจังวะเออตายแล้วอีกตัว เฮ้ยเอ้ยนายจัดการมันเร็วมันเป็นแค่วิญญาณตุ๊กจอก เออ เออจัดการเรียบร้อยแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคครับนิ่งๆก่อน
เดี๋ยวกลับบริษัทแป๊บ
โอเคเดี๋ยวดับไฟกัน ครับเดี๋ยวพอคุยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็เดี๋ยวพุ่งไปหาพอเห็นว่าพุ่งไปหาก็พุ่งตีเดี๋ยวจะวิ่งผ่าไป วิ่งผ่าไปตีคุณตะกแตนหนึ่งที
อ่ะตีพี่เนี่ยนะข้อหาอะไรวะ
แล้วแบบคุณตะกแตนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็แบบจะล้มเลยแบบผมแรงแบบคือแบบเป็นหมอผีไงแบบไม่เคยแบบสู้ด้วยตัวเองโดนตบทีสลบ
อ่ะรอบแรกนี้เราพูดอย่างอื่นก่อนเนาะแบบ ข้าจะเสกออกมาแล้วให้จัดการเจ้าใหม่ว่าไง
เออ ประมาณนั้น
เกมหมด
เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะว่ากดตัวอะไรมันเป็นนอน
<laughs> เจ้าน่ะ สู้ได้แค่นี้งั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวข้าจะเสกออกมาให้ใหม่ละกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสกแล้วเหรอ เฮ้ย
จงอัญเชิญมาซะจ้า
โอ้โหมาอีกแล้วโอ้โห
จัดการมันซะลูกน้องของข้า ไป
มีดาบด้วยรอบนี้โอ้โหโอ้ยตั้งหลักก่อนโอ้ยวิ่ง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 เฮ้ยไอ้ไอ้นายนายถอยไปก่อนได้ โอ้โหมีระเบิดด้วยไอ้ไอ้เอาไงดีวะไอ้ดูเหมือนว่า จากที่ฉันคิดดูนะ การที่นายจะจัดการอ่ะนายต้องจัดการที่ต้นกำเนิดพลัง และต้นกำเนิดพลังที่ว่าก็คือผู้หญิงคนนั้น เอาเร็วนายนี่วิ่งผ่านไปจัดการผู้หญิงคนนั้นก่อนโอเคไอ้ไอ้ไปไกลๆโอ้ย
จัดการมาซะลูกน้องข้า
เฮ้ยไง เฮ้ยเอาไปไปเก็บ เออ
กิกกี้ กิกกี้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวหยุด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 โอเคเดี๋ยวทำไมไม่เห็นนอนวะนอนยัง
มาครบแล้วนะพี่น้องก็มาแล้ว
อันนี้อันนี้นอนอย่าง
ผมได้ดาบใครมา
เออดาบคุณตั๊กแตน
นอนแล้วเรานอนแล้วเรานอนแล้ว
ก็เห็นยืนนะ
นอน
อ้าว
เออเห็นยืนอ่ะ
ลอง
เออนั่นแหละเออนอนเลย
ลองทับสลิปเออ
เออแล้วก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวตีเมื่อกี้เดี๋ยวแบบตุ้มแล้วก็
ขอมีขอมีอันเดิมคือขอ
เอาโยมีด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 ขึ้นโอเคแล้วก็เดี๋ยวผีหายไปเลยหายไปเลยหายไปเลย
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมหายก่อน
เออเดี๋ยวผีหายตัวแล้วก็แบบแบบประมาณว่าพอพอโดนหมอบหมอบแบบตบเดียวน็อกปุ๊บอะทุกอย่างหายไปเลย
หายเลยนะพี่
อันนี้นอนเลยอันนี้นอนเออหายได้หายตัวเลยหมดเลย
นอนอย่านอนนอน
มาเกมโหมดสาม
โอเคนั่นแหละ
โหลานจอดรถ
โอเคเออมีทิ้งไว้ที่พื้นอย่างนั้นถูกแล้วโอเค แบบโอเคสามสองหนึ่งเออเอออะไรวะเนี่ยโอ้โหตัวตบทีเดียวลวกก็นายเล่นใส่เต็มแรงขนาดนั้นฉันก็เจ็บนะเฮ้ยโอ้เอานะเอาไปไม้ก็เจ็บด้วยเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วแล้วเอาไงดีกับผู้หญิงคนนี้ดีอะเฮ้ยนายก็ต้องซักถามสิเฮ้ยนายจะปล่อยให้นางแบบนอนอย่างงี้แล้วฟื้นแล้วหนีไปเหรอเออว่ะก็จริงโอเคงั้นเอาเป็นว่าโอ้โหเป็นระเบิดโหขนาดนี้โอเคเนี่ยเดี๋ยวเราจับตัวกันแล้วกันโอเคโอเคฉากต่อไปเลยโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกันก่อนเลยก็ได้ครับผมโอเคโอเคโอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนายก็อย่าไปไว้ใจเจ้านำมากจนเกินไปแล้วกันเอาเป็นว่าฉันคงห้ามแกไม่ได้ถ้าแกอยากเรียนวิชาพวกนี้แต่แกต้องรับสิ่งที่ตามมาได้นะเออโอเคเข้าใจแล้วเอากลับกันดีกว่า
ท่านพี่
ว่าไง
วันข้าจะพาสักวันข้าจะพาท่านกลับมา
เรื่องของเจ้าไปดีกว่าเฮ้ยโอเคคัด
ลาก่อน
พี่มีคนเล่นคอมอ่ะ
เพื่อน
มีคนแอบเล่นคอมอ่ะ
จบไปใช่ไหม
จบแล้วจบแล้ว
มันมีผีเล่นคอมอยู่ตรงเนี้ย
ได้ไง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 เจ็บคอมาก
โอเคครับขอบคุณครับวันนี้
นายหญิง
มากเลย
นายหญิงอย่าทิ้งข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนถัดไปกูไปถ่ายที่ไหนดีวะหมู่บ้านมึงดีไหมวะบิน
ได้ มาได้มาได้ ตอนหน้า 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 อ่า เออ มาได้มาได้ ตอนหน้ากูของของช่องกูจะเป็นกูความจำเสื่อม
อ่าอาจจะใช้แมปต่ออย่างเงี้ย
มาได้มาได้จะมาก็มาได้
ไปไหนเหรอครับ
ทุกอาทิตย์วันจันทร์ครับหมู่บ้าน
โอเคครับผมขอบคุณที่คนที่มาวันนี้นะครับ
Goodbye see you next time ครับ